ตบซ้ายเข้าขวาให้เร็ว เร็ว เนี่ยความเร็วไม่พอนะ ตบผ่านตัวสุดท้ายได้ยังมีผู้รักษาประตูอีก งั้นต้องเพิ่มความเร็วสองเท่า ต้องเบ้าต้องดีดตัวเองออกจากจุดจุดยืนนะให้เร็ว ไป ออกซ้ายเข้าขวาให้เร็วแล้วประคองบอลให้ได้ ความเร็วก็ยังไม่ได้ แต่ดีขึ้นนิดนึงแต่ความเร็วยังไม่ได้ หนึ่งความเร็วไม่ได้สองข้อเท้าไม่แข็งแรงลูกนี้มันต้องเป็นลูกยิงหักข้อเพราะนั้นข้อเท้าทั้งขวาทั้งซ้ายมันต้องหนึบกว่านี้ เข้าใจไหม ก้มต่ำเร่งไปหมายความว่าเวลามึงสปรินต์ไปมึงจิกเท้าจิกไปเท้ากับพื้นน่ะให้แน่นเลย จิกให้แน่น แล้วเวลายิงอ่ะ หักข้อเท้าให้แน่น เร็วเร็ว เออ เร็วเร็ว ไปเลย ไปเร็ว ไป เออ โอเค